DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell the DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell the DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell them play that shit again. Tell them that you like that like. DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell the DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell the DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell them play that shit again. Tell them turn up the bass. DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell the DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell the DJ turn it up, better DJ bring it back.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
Tell them play that shit again.
เข้าสู่รายการ Silent Library นะฮะห้องสมุดแห่งความเงียบแล้ววันนี้ผมอยู่กับเรา
Tell them that you like that like.
caster ชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยผู้เป็นตำนาน โดยเฉพาะ Maser Gamer นะฮะ wizard1st zellfie เคียว ชาโมคุง แห่ง online station และ Xcrosz เดี๋ยวแกอ่านผิดด้านละ
อ้าว เปล่าก็ตั้งใจอ่านอยู่
แล้ววันนี้นะฮะทั้ง 6 คนคือผู้กล้า หรือว่าผู้โชคร้าย ก็ไม่รู้ ตอนนี้ยังพูดได้อยู่นะ
เอายังพูดได้เหรอ
อ๋อเหรออ๋อ
อ๋อนี่ขึ้นเลย
ครับครับครับ
ผู้กล้าทั้ง 6 คนจะมาเล่นกิจกรรมกับเราซึ่งกติกายัง
โอ้โห
ยัง
ซึ่งกติกามันง่ายมากนะฮะผมมีไพ่อยู่ 6 ใบ
อ๋อ
นะฮะ
ยัง
และ 8 บทลงโทษนะครับซึ่งถ้าเกิด
ยัง
เอาอย่างเงี้ย
ใคร เดี๋ยวดิ
ยัง
กูจะได้พูดจบไหมเนี่ยวันนี้ ซึ่งถ้าเกิดใครจับได้เอสโพดำนะฮะคนนั้นคือผู้ที่จะถูกลงโทษในวันนี้ โดยกติกาของเราก็คือทั้ง 6 คนนี้นะครับห้ามพูดห้ามออกเสียงอาจจะมีแบบแอบ ได้นะครับแต่ถ้าจะพูดไม่ได้เพราะเดี๋ยวบรรณารักษ์เดินมาแล้วงานเราจะเข้านะครับเพราะว่าตอนนี้เราแอบเขาถ่ายอยู่ที่ YouTube Space นะฮะ โอเคนะ บทลงโทษของเรานะฮะมีอยู่ 8 ชนิดนะครับและใครจะโดนบ้างนะฮะเดี๋ยวรู้กันเรามาเริ่มจากบทลงโทษแรกนะครับใครที่โดน ใครจับได้ไพ่ใบนี้นะฮะจะโดนไม้หนีบ
ไม่ได้ไม่ใช่
ไม่ใช่ผิดใบแล้วผิดใบ
เมื่อกี้เป็นมุก
ตั้งใจ
นะฮะ
หาไม่เจอแล้ว
ส่วนคนที่โดนคนที่จับได้ไพ่ใบนี้นะครับจะโดนไม้หนีบหนีบหน้ารับรองว่าทรมานสาหัสสากรรจเจ็บเจียนตายแม่ยายป่วยหวยถูกกิน
โอ้
เดี๋ยว
ผมกลับแล้ว
กลับแล้ว
เดี๋ยวนั่งก่อน
ขอโทรลาแม่แป๊บนึงได้ไหมเขาน่าจะเป็น
อย่าหยิบตรงนี้โทรศัพท์ และคนที่ส่งเสียงในขณะที่เพื่อนโดนนะใครหัวเราะเสียงดังจนบรรณารักษ์ได้ยินเข้าจะถูกลงโทษโดยวิธี
นี่แน่
อย่างนี้
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
สาธิต โอเคนะฮะ
ข้างๆก็สาธิตได้
เราจะมาเริ่มเกมแรกกันเลย ผมจะคว่ำการ์ดไว้นะฮะบนโต๊ะแล้วผมจะนับ1 ถึง 3ให้แต่ละคนเนี่ยรีบหยิบของตัวเองโดยจะให้ เปิดทีละคน
อืม
นะครับแต่นับจากวินาทีนี้นะฮะทั้ง6คนนี้ เงียบที่สุดนะครับโอเค
ตดได้ไหม
ฮะ ตอบไม่ได้ แนะนำให้ขี้เลย นะฮะโอเคนะครับ
ยัง
ยัง ต้องเลียเข่าด้วย โอเคนะฮะไพ่ทั้ง6ใบพร้อมแล้วผมจะนับ1ถึง3นะครับรีบตะปบไพ่ที่ต้องการให้ได้เร็วที่สุด1 2 3อ่ะเริ่มจากคนที่เป็นตำนานก่อนนะฮะเปิดไพ่นะครับเจ Maser Gamer ได้ใบอะไรครับ พี่เจรอดนะครับผมโอเคต่อไป wizard1st ครับ คุณได้ใบอะไรครับ อ้าว เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนนะครับคุณต้องถูกลงโทษนะครับผม โอเค ไม่ได้อยู่ในมือผมแล้วนะครับเอาละทุกคนหยิบอาวุธครับแล้วหนีบไปที่หน้าของ wizard1st นะฮะแหมแจ็คพอตแตกที่คนนี้เลย กติกาห้ามส่งเสียงยังอยู่นะครับ โอ้ยอันนี้ก็ create ที่หนีบเหลือเกิน อันนี้หนีบรอยตีนกายจิตใจทำด้วยอะไร อย่าส่งเสียงนะฮะบรรณารักษ์ฟังอยู่นะครับผมเจ็บทรมานต้องทนไว้นะผมจะนับอ้าวเคียวยังไม่ได้หนีบเหรอลูก นี่ตรงจุดอ่อน เห็นแล้วเจ็บแทน นะฮะโอ้โหคนที่โดนก็ต้องอดทนผมจะนับ1ถึง10นะครับคุณต้องอยู่ในสภาพนี้ ผมจะนับ1ถึง10นะครับเริ่มจาก1 2 3 4 5 6 7 8 9สุดยอด10โอเคเอาออกฮะ ดูแต่ละคนมันหนีบนะฮะมันทำกับฉันได้ เกมแรกผ่านไปแล้วนะฮะผู้ที่โชคร้ายที่โดนไปคือwizard1stนะครับระทมมากนะฮะโดนหนีบตีนกาเข้าไปร้องไห้ร้องห่ม และเกมที่2ของเรานะฮะบรรณารักษ์จะให้รองเท้าไว้หนึ่งข้างนะครับกติกาเดิมมีไพ่อยู่6ใบใครได้เอสโพดำนะฮะคือคนที่โดนลงโทษโดยการให้เพื่อนเอารองเท้าตบรอบวง นะครับขอให้ทุกท่านโชคดี เอาละผมจะวางไพ่แล้วนะครับ นับ1ถึง3นะเหมือนเดิมนะฮะ เล็งไพ่ที่ท่านต้องการ1 2 3เฮ้ยยังมีอีกอันหนึ่งใครยังไม่ได้โอ้โหโอเคครับทุกคนวางไพ่ไว้ที่หน้าตัวเองนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะนับ1ถึง3แล้วให้ทุกคนเปิดพร้อมกัน1 2 3 หวยออก หวยออกที่คนเดิมอีกแล้วนะครับผมนะฮะใครจะเป็นคนเริ่มก่อนฮะยกมือเริ่มจากคนที่ใกล้สุดเลยแล้วกันนะครับโอ้ยถอดแว่นแล้วฮะรอรับชะตากรรมพี่เจฮะ มีการขอโทษขอโพยกันตามมารยาท เล็งมุมเล็งมุม อย่ามีเสียง โอ้โห โอเคกระทมนะฮะถึงจะเจ็บแต่ก็ต้องทำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตบบาวคนไหนตบบาวนะฮะคนนั้นโดนเองนะครับ และตอนนี้นะครับเรามาถึงเกมที่3กันแล้วและของลงโทษในรอบนี้ของเราก็คือ ยาแก้ท้องเสียสีขาวนะรสชาติหอมหวานรับประทานง่ายนะครับขวดนี้นะครับใครที่โดนนะฮะบอกเลยว่าต้องดื่มเข้าไปให้เต็มนะครับแล้วอมไว้ผมจะนับ1 ถึง 10ถึงจะให้กลืนนะครับผมต้องการให้ทุกคนเนี่ยลิ้มรสยาอมฤตนี้นะครับที่อยู่คู่คนไทยมานานกว่า80 ปีนะฮะ
เอ๊ะโทษครับ
เขาไม่ให้โทรศัพท์ในห้องสมุดยังไม่ปิดอีกได้ข่าวว่าคนยื่นมาให้โทรเข้า นะฮะไม่ด่าเขาหน่อยอ่ะเป็นพี่ด่าแล้วอ้าวฮะอะไรเรา ฮะอะไรเราเจเขาไม่ให้พูดโธ่ นะครับผมจะวางไพ่ทั้ง6ใบเอาไว้นะฮะและให้ทุกคนนะคว้าชะตากรรมของตัวเองเอาไว้ในมือนะครับ1 2 3เอาละฮะ เอาละฮะ เริ่มมีการลังเลครับ โอเคนะฮะตอนนี้ไพ่อยู่ที่มือทุกคนแล้ว เราจะหงายโชว์กันเลยครับ1 2 3 อย่าหัวเราะเยาะเพื่อน จานเจครับ จานเจ อย่าส่งเสียงยัง จานเจครับจานเจต้องดื่มนะฮะ ดื่มแล้วอมไว้แบบ หนึ่งอึกอะหนึ่งอึก อร่อยมาก ป้อนหน่อยเพื่อนป้อนดีกว่า นี่บาร์เทนเดอร์เก่านะฮะ ลีลาดีนะดูเหมือนอาจารย์เจพร้อมแล้วนะครับดูเหมือนไม่ยี่หระต่อสิ่งใด ยะถาวาริวหาปูราวาริปุเรง ไปแล้วครับจัดยาวไปครับบอกพอก่อนปังห้ามญาติก็มานะครับบอกว่าพอแล้วหยุดได้ไหมวันไหนก็ไม่ต้องมาหายาวสายตาอย่างนั้นมามองให้หวั่นไหว หัวเราะจะหัวเราะจะพ่นนะเดี๋ยวผมจะนับ1 ถึง 10นะครับถึงจะอนุญาตให้กลืนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8แล้วอะไรต่อนะ2 3 4เอ้ยมันย้อยมันย้อยมันย้อยออกง่ามนิ้ว มันย้อยออกง่ามนิ้ว5 6 7 8 9 10มันย้อยออกง่ามนิ้ว โอ้นะฮะ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรที่สุดนะครับแต่ก็สร้างความระทมให้ Maser Gamer อย่างสุดๆนะฮะ เอาละฮะ3เกมผ่านไปมีผู้โชคร้ายอยู่2คนนะครับนั่งอยู่อีก4คนยังสมบูรณ์บริบูรณ์ดีแต่ว่าอันนี้นะฮะบอกเลยว่าเป็นไคลแม็กซ์ที่สุดของกิจกรรมของเราในวันนี้แล้วนะครับ Silent Library นี่บอกเลยว่าอันนี้นรกสุดมันคือขนมปังที่เต็มไปด้วยไส้คัสตาร์ดครีมสีเขียวอันหอมหวานที่เรียกว่าวาซาบิ นะฮะมีกี่หลอดบีบทุกหลอด อัดแน่นเข้าไปในขนมปังแผ่นเดียวนี่เรียกว่าเป็นขนมปังจากโลกกูเม่อย่างแท้จริงนะครับผมแม้แต่โทริโกะยังหารับประทานได้ยากยิ่งนะครับเอาละฮะเรามาเตรียมตัวที่จะคว้าชะตากรรมของตัวเองนะฮะขอให้ Maser Gamer โชคดีนะครับ เมื่อกี้นี้ได้ข่าวว่าออกง่ามนิ้วเลยนะฮะ <coughs> โอเค นะฮะไพ่ทุกใบจะถูกวางลง เอาละฮะพร้อมกันหรือยังครับ1 2 3โอ้โห นะฮะ zellfie บอกแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมเลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่าเอาละฮะเราจะหงายชะตากรรมกันเลย1 2 3 1 2 3พยายามยัด เป็นไงฮะ พยายามโอ้โหไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไหวไหมฮะ ฮึบฮึบอีกนิดเดียวเท่านั้นอย่าให้ไอฟ้าดินนะครับนิดเดียวเท่านั้น น้ำตามาจากไหนไอ้นี่หัวเราะดัง อย่าหัวเราะ น้ำตาคลอนะครับอย่างนั้นโอ้โหไอด้วยนะฮะไอด้วยไอในห้องสมุดด้วยนะครับ โอเคฮะซับเหงื่อซับน้ำตา พยายามนะครับและในที่สุดเขาก็ผ่านมันไปได้ และแล้ว Silent Library ของเราก็ดำเนินมาถึงเกมที่ 5 แล้วนะครับและตอนนี้ เงียบๆนะนักเรียน วันนี้อาจารย์เจก็โดนนะฮะวันนี้อาจารย์เจเรามาเป็นนักเรียนดูบ้างนะครับและวันนี้นะฮะยังเหลือผู้รอดปลอดภัยอยู่อีก3คนนะฮะและเหลือบทลงโทษทั้งหมด4บทลงโทษนะครับและบทลงโทษนี้ก็คือ การส่งเสริมความงามบนใบหน้านะฮะโดยการใช้วิปครีมเนี่ยละเลงให้ทั่วบนใบหน้าสำหรับคนที่จับได้เอทโพดำนะครับและมาดูกันว่าคนที่จะคว้าชะตากรรมของเกมนี้ไปได้คือใคร อ่ะ1 2 3 zellfie ครับเอาอีกแล้ว โอเคฮะเรามา หงายดูกันเลยดีกว่าครับว่าคนที่คว้าไพ่แห่งชะตากรรมไปได้คือใครกันแน่1 2 3 ฟึบฟับฟึบ <laughs> เฮ้ยจานเจ เขาไม่หัวเราะ คุณจะหัวเราะเยาะเพื่อนได้ยังไง นะฮะเรียก ว่าคนเดียวนะครับโดนแฮตทริกไปแล้วนะครับผมโอเคฮะก็ทุกคนนะคนที่เหลือนะจินตนาการไว้ให้ดีว่าจะเสริมหล่อให้wizard1st ได้ยังไง อ่ะฮะจานเจต่อเลยครับ อุ้ย อันนี้มีการลงทุน โอ้โห นะฮะ นี่กะเอาหมดขวด เฮ้ยอย่าหัวเราะเสียงดัง นะฮะเป็นการพอกหน้าที่แบบว่าโอ้หัวด้วยเช็ดแค่นะฮะ เอาละฮะเกมที่5ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ3คนที่ยังอยู่ดีก็ยังอยู่ดีมีสุขอยู่แต่ผมว่ารอบนี้นะฮะผมจะเปลี่ยนเป็นการแจกไพ่บ้างนะครับผมจะสับไพ่นะฮะแล้วจะให้1คนเนี่ยทำการตัดนะครับใครจะเป็นคนตัดฮะให้น้องต้องดีกว่าฮะ ได้ข่าวว่าโดนมาเยอะคนนี้แฮตทริกแล้วนะ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ
ครับ
ใครเอาของกินมากินห้องสมุดครับ เอา
ไม่ใช่ผมไม่ได้กิน
ไม่รู้ครับเอาครับ
ผมไม่ได้กิน
ไม่รู้ครับ
คน
ลงโทษเองครับ
ไม่คนกินมันต้องคนนี้ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวดิใจเย็นก่อนดิ เฮ้ยจริงเหรอวะ เฮ้ยแมววิปครีมไม่เล่นเดี๋ยวเลอะ คำเดียวพอ ตอนก่อนบันทึกเทปมึงก็ทำอย่างนี้มึงไม่พอใจเหรอฮะไอ้แม็กฮะ กินไม่ต้อง
ฟิวชั่น
โอ้โหย้อย
โอ้เยิ้มเลย คำใหญ่ๆสิครับพี่ แหม
ดื่มน้ำตามดื่มน้ำ
ขอบคุณมากครับ
ดื่มน้ำตามน้ำตามน้ำตาม หวาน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 
อร่อยไหมล่ะ
อาการเป็นไงสัมภาษณ์หน่อย
มันเป็นอะไรที่แบบ
เสียงดังเหรอเสียงดังเหรอ
เดี๋ยวกูเป็นพิธีกร
อย่าดมพี่อย่าดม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 
ขอบคุณมาก ฮะไม่ใช่แล้ว
ดื่มน้ำดื่มน้ำ
พอแล้วครับ
มือเขาสั่นด้วย
เป็นไรปะพี่
มันโอเคฮะ
เอ๊ะเอาไปเก็บครับเอาไปเก็บครับขอคืนด้วยครับขอคืนครับ
ขอคืนฮะ
พลังยาวมากินห้องสมุดอีกนะครับ
ทีหลังมึงอย่าเล่นอย่างนี้อีกนะ กูขอกินน้ำเปล่า คือวาซาบิก็เหี้ยพอแล้ว มึงเอาน้ำยาท่าน้ำขาวให้กูกินอีก ขอให้ช่องมึงโดนปิดอีกรอบนึง สรุปวันนี้คนโดนหนักสุดคือกูเอง กูเองเลย
ไม่ต้องร้องครับ
ครับโอเค เราจะดำเนินรายการกันต่อนะฮะเริ่มจากให้น้องต้อเป็นคนตัดไพ่นะครับผมนะแล้วขอให้เวรกรรมของคนที่ทำกับผมไว้นะฮะขอให้ตกอยู่กับคนคนนั้นนะครับ ตัดเรียบร้อยแล้วนะฮะส่งกลับคืนมาครับตอนนี้ผมไม่รู้นะ ว่าเอดโพดำอยู่ไหนนะครับเพราะผมไม่ใช่คนตัดไพ่ นี่ของคิว ของชาโม่ของเคียว อ่ะ โอเคครับเปิดฮะ เอาเว้ยคิวโดนแล้วอ้าว ใครให้ส่งเสียง ใครให้ตบมือใครให้ตะโกน มาเพิ่มกลิ่นให้ใช่ไหม โอเค นะฮะพี่คิวครับยืนขึ้นฮะ เกมนี้นะครับ บทลงโทษของเราก็คือการจักจี้นะฮะและถ้าเกิดคุณโดนจักจี้แล้วหัวเราะ แน่นอนว่ารองเท้ารอคุณอยู่ เดี๋ยวใจเย็น อย่าเพิ่ง เดี๋ยว เข้าคอมพิวตรงนี้ เดี๋ยวเนี่ยอยู่เฉย มา
ระวังไว้ในรถ
มันเป็นโทษจักรจีไง
เฮ้ยเฮ้ยไม่
เฮ้ยไม่หล่น
พี่ จริงนะเว้ย
ฮะ อะไรอ่ะ
คือผมบ้าจี้ไง
ก็ถูกแล้วไง
มีเสียงมีเสียง
อยู่เฉยดิ โอเคทุกคน
ไอ้ใจเย็น กูถีบ กูถีบ
อย่า
ล็อกขาล็อกขา
เฮ้ยล็อกขาล็อกขาล็อกขา
ไอ้ เสียงดังเสียงดังเสียงดัง
ผมจะบอกว่า ถึงมันจะเป็นการลงโทษที่ดูไม่ได้สกปรกอะไรนะแต่สำหรับคนที่บ้าจี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก นะครับ ตอนนี้เหลือ2คนนะฮะคือน้องเคียวและชาโมคุงของตัวเองนะฮะอันนี้ถ้าเกิดโดนเองนี่ โทษใครไม่ได้จริงๆนะฮะเพราะตัดเองลำดับคนแจกเองนะครับผม โอเคครับนับ1 ถึง 3ครับเรามาดูกันว่าใครจะโดนดีดมะกอกรอบนี้1 2 3โดนแล้ว นะครับบอกเลยว่าวันนี้นะฮะเหลือเพียงชาโม่คนเดียวที่ยังไม่โดนและเหลืออีกเพียง1เกมเท่านั้นนะเขาจะรอดหรือไม่นะครับกับการใส่พระดีมาในวันนี้ โอเคครับตอนนี้ขอเก็บไพ่ก่อนนะฮะ ทีมงานฮะรอเอา แป้งฝุ่นนะครับซีบิง นะมาร่วมรายการกับเราด้วยว่าเป็นเกียรติมากครับขอเสียงปรบมือรับน้องแป้งเลยครับ มึงโดนทุกคนเลย โดนทุกคนเลยนะครับผมนะฮะก็ไม่คิดว่าจะติดกับดักกันง่ายขนาดนี้นะตบมือกันพร้อมเพรียงกันโอเคฮะเกมสุดท้ายนะครับก็จะเป็น หลักสูตรเมคอัพเช่นเคยนะฮะอย่างที่เฟิร์สโดนไปก็อันนั้นเป็นวิปครีมนะอาจจะหนาๆหน่อยแต่นี่เรียกว่ารองพื้น นะฮะใครที่จะโดนซีบิงรองพื้นบนใบหน้านะครับเชิญคว้าชะตากรรมของตัวเองได้เลยฮะ กูไพ่ไปไหนวะไปอยู่นี่โอเค แจก อันนั้นสองคนนั้นเลือกเอา อ่ะ โอเคฮะ เรามาดูชะตากรรมของน้องนะครับว่าได้อะไรกันบ้างนะครับ1 2 3ปับปึ๊บ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน อันนี้จะบอกว่าเป็นคนเดียวเลยนะที่รอดมาจนถึงเกมสุดท้ายนะแล้วจะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยเหมือนผมจะแกล้งแต่ผมไม่ได้แกล้งนะเว้ยผมก็สลับไพ่ของผมไปเรื่อยๆแล้วก็แจกไปตามลำดับนะฮะแต่ว่าโชคชะตามันได้เลือกคุณแล้ว Choose wisely live well โอเคครับทุกคนนะฮะเชิญรองพื้นให้พี่ชาโม่เราหน่อยนะฮะขอเป็นใบหน้าอย่างเดียวนะฮะเพราะว่าพี่โม่นี่สระผมนี่แห้งช้านะครับผม นี่คือเจผู้เป็นตำนานนะฮะตำนานเรื่องราวเขาจะถูกเล่าขานอีกนานแสนนานนะครับบอกเลยว่าการเมินผู้บริหารของ YouTube ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะครับต้องเป็นคนนี้เท่านั้นนะครับผม นะฮะมาแล้วครับพี่เจ นะตอนปะแป้งให้แฟนยังไม่ขนาดนี้นะครับบอกเลยว่า มีการเล่นทีเผลอนะฮะไปครับนั่งที่ กูเพิ่งซักมาด้วยนะเนี่ยเสื้อเนี่ย โอเคนะฮะทั้ง8รายการทั้ง8บทลงโทษนะในรายการ Silent Library ของเราก็จบลงในเพียงเท่านี้นะครับเรียกว่าโดนกันครบทุกคนนะฮะไม่มีใครที่จะโชคดีพอที่จะยืนหยัดแต่คนที่สวยที่สุดที่เป็น MVP ในวันนี้นะครับต้องขอเสียงปรบมือให้wizard1st โดนแล้วโดนอีกแม่งไม่เข็ดไอ้นี่อะไรยังเงื้อเลยพอเห็นง้างรองเท้าเอามือลง <laughs> เรียกว่ารู้ทันนะครับโอเคฮะก็เรียกว่าสนุกสนานกันไปขำๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการลงโทษที่โอ้โห เป็นการลงโทษที่เจ็บปวดนะฮะ รสชาติแย่ขนาดไหนนะครับแต่ก็เชื่อว่าหลังจากจบรายการนี้นะครับทุกคนก็จะยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะฮะมิตรภาพระหว่าง caster ที่ลงโทษกันละกันนะครับจะยืนหยัดต่อไปยืนยาวยืนยงนะฮะเอาไว้มาฟังเสียงสัมภาษณ์เป็นรายบุคคลในช่วงท้ายรายการครับผม
ก็สำหรับผมนะครับที่โดนก็ผมว่าผมเฉยๆนะไอยาธาตุอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าผมกินบ่อยอยู่แล้วผมเป็นแบบคนที่ท้องเสียบ่อยนะไอการที่ได้กินนี่ผมเฉยๆแล้วไอที่ผมสำลักอ่ะคือเขาพูดบิ้วไงเขาพูดบิ้วแบบอย่างงู้นอย่างนี้ผมก็ แบบอมไว้นานไงแบบมันคือมันจะสำลักไงคือจริงๆอ่ะรสชาติไม่เท่าไหร่มันหวานอร่อยคือกินบ่อยอยู่แล้ว ใช่ ก็สนุกดีครับเกมนี้ก็ได้พบกับเพื่อนๆนะฮะ ก็สนุกดี คือผมไม่เคยมาถ่ายอะไรแบบนี้นะคือครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกๆเลยนะครับผม ก็สนุกมากครับ ก็ยังไงก็ฝากช่องของผมด้วยนะครับผม Maser Gamer นั่นเองนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ
เอาละครับผมนะฮะใน Xcrosz Mail Fit ในฐานะพิธีกรและ
ชาวมะคุงครับ
เป็นหนึ่งในผู้เล่นนะฮะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่สนุกมากนะครับ
ใช่ใช่
เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะโดนอย่างเดียวเจ็บอย่างเดียวนะครับแม้จะเจ็บปวดแค่ไหนก็ร้องไม่ออก
ครับ
นะครับที่สำคัญเลยคือ สิ่งสำคัญเลยคือต่อให้ทุกคนเนี่ยแกล้งกันเล่นกันแรงแค่ไหนนะแต่ว่า
อืม
จ
คือข้างนอกเนี่ยมันเป็น
บเกมก็ยังเป็น
พวกเราเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งต่อยกันแยกกันก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ได้ต่อยเออ
มิตรภาพดีๆของ caster ก็ยังคงอยู่นะครับสำหรับเราที่เป็นตัวแทนของช่อง
ครับ
online station
อืม
และสังกัด MCN OS Caster นะฮะก็อยากจะได้มีโอกาสเชิญชวนน้องๆที่ยังไม่เคยมาร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ยให้มาเล่นในรายการสนุกๆแบบนี้
อ่า ถูกต้อง ครับ อืม
นะครับผมเชื่อว่า มัน
ก็เข้าสังกัดเราก็จะเจออะไรอย่างนี้
ก็ถ้าเกิด
เขาอยากจะเข้าไหมเนี่ย
ตอนนี้ก็ออกก็ยังทัน นะฮะ
<laughs> เขาจะอยากเข้าไหมเนี่ย
ก็ลองดูคิดดูให้ดีนะครับตอนนี้นี่เข้าโรงพยาบาลไปแล้ว2คนนะฮะ
ครับ
นะครับแม็ก zellfie
โดยเฉพาะ เฟิร์สด้วย
wizard1st นะโดนไป 3เกมเลยคนเดียวนะครับยังไงก็ฝากกด
โอ้ไปเลย ครับ
Subscribe ช่อง Online Station และก็น้องๆทุกคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมของเราในวันนี้ด้วย
ถูกต้อง
นะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญนะฮะต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่
ครับ
อย่าง YouTube นะครับที่วันนี้มีสถานที่ให้เราได้ใช้ในการถ่ายทำกันรวมไปถึงอุปกรณ์
ครับ
ในการใช้งานซึ่งเราไม่มีปัญญาเท่าไหร่
ถูกต้องเรียกว่าเปิดโอกาสให้ยูทูบเบอร์เนี่ยได้มี
<laughs> ครับ
location และก็ความ create ไอเดียในการปล่อยของ
ถูก ถูกต้อง
นะฮะบอกเลย
แถมมีทีมงานคุณภาพมืออาชีพรองรับด้วย
จริงๆคือเวลาคุณคิดอะไรออกนะคุณเดินมาตัวเปล่าๆเลยฮะ
ใช่ฮะ ครับ
ทีมงานเขาจัดให้หมด
ใช่
นะครับผม
ทีหลังผมไม่ต้องคิดมาก็ได้
ให้เขามาคิด concept ให้
ถูกต้อง
ทุยนะฮะโอเคครับก็ขอให้ทุกคนได้รับความสนุกสนานจากSilent Library ของเราในวันนี้
ครับ แต่ไม่ค่อยเงียบเลยนะ
ตีกันดังป๊อกปักป๊อกเป๊ะป๊อกเป๊ะ
หนวกหูมาก <laughs> หนวกหูมากนะฮะ
นะฮะก็ สำหรับวันนี้ทีมงาน Online Station นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกคนมีความสุขฮะและถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเรา
ครับ
OS Caster ครับ
ชับ
ชับอะไรวะ
ครับผมมันแป้งติดคอ
โอเค
แป้งเข้าไปหมดทุกอนู
สวัสดีครับ